สบายดีท่านผู้ชมมัน้ท,ทีมงานวิถีชนบทจะขอแนะนําท่านผู้ชมเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญในแขวงสวรรค์เขตจะมีสถานที่ใดนี่นั้นไปติดตามชมกันเลยลำดับที่หนึ่งพระธาตุอิงหังสถานที่ที่ทุกคนควรไปเมื่อท่านมาเยือนแขวงสวรรค์เขตสําหรับพระธาตุอิงหังนั้นมีประวัติความเป็นมายาวนานกล่าวกันว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สมัย <400. S 1> พระเจ้าสุมิตธรรมงวงสาแห่งอาณาจักรสีโคตะบุญโดยสร้างขึ้นตามคำแนะนำของสมณทูตสมัยพระเจ้าอาโศมหาราชที่เดินทางเข้ามาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดนสวุวรรณภูมิเป็นครั้งทมิตรโดยเดิมทีนั้นสร้างเป็นเพียงพระครูคธรรมดาเมื่อสร้างสำเร็จจึงได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุคือกระดูกส่วนสันหลังขององค์สมสมสาสัมพุทธเจ้ามาประทิตสถานไว้ในกูธาห่างนี้ เพื่อเป็นเครื่องหมายแทนสถานที่ปรลินิพานขององค์สมมาสัมพุทธเจ้าที่ปรลินิพานในป่าหังและตำนานอุรังคธาตุยังกล่าวอาไว้ว่าเมื่อครั้งพุทธกาลองค์สมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางมาโปรดสัต์โลกและได้รับอาราธนาสันอาหารเพลโดยการนั่งอิงต้นหนังณสถานที่อย่างนี้โดยต่อมาพระเจ้าสุมิตรธรรมวงศาแห่งอาณาจักรสีโคตบองจึงสร้างพระธาตุลูกนี้ขึ้น และใส่ซือว่าพระธาตุอิงหังโดยต่อมาในช่วงศตรวรรษทีธธ่เก้าอาณาจักรสีโคตบองเสื่อมอํานาจลงสนาัดขอมเข้ามามีอํานาจแทนพระธาตุจึงถูกดัดแปลงให้มาเป็นเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ลัทธิศิวเทพหรือฮินดูโดยภายใต้การนําพาของพระเจ้าสุมินทาธิราชลาซาโดยได้สร้างต่อเติมพระธาตุขึ้นไปอีกหนึ่งซันและใส่ซือว่าอินทราปราสา จนล่วงเลยมาถึงปีคศ .1548 สมัยพระเจ้าไซเษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านสร้างได้นำพาพุทธศาสนิกนอ่อเติมศิลปะล้านสร้างเข้าไปในองค์พระธาตุโดยการเสริมยอดลวงปีให้เป็นพระธาตุทางพุทธศาสนาจนมาถึงทุกวันนี้เพราฉะนั้นจึงทือได้ว่าพระธาตุอิงหังเป็นศิลปะรวมกันถึง3ยุคโดยสถานที่ตั้งอยู่บ้านธาตุอิงหัง แขวงสวัสคเขตอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ15กิโลเมตรลำดับถัดมาพระธาตุพุนตั้งอยู่บ้านธาตุพุนเมืองไซรูทองแขวงสวรสคเขตห่างจากตัวเมืองสวรสคเขตไปทางทิศใต้ประมาณ50กิโลเมตรกล่าวกันว่าเป็นพระธานแห่งการบุญบานศาลเก่าในแต่ละมื้อแม่นมีผู้คนจานวนลวงไหลล่งไหลกันมาที่นี่จุดประสงค์สลายแม่นมาบุญบานขอพรในสิ่งต่างๆมักจะพบ ประสบผลสําเร็จเพราะฉะนั้นจึงมีคนจํานวนลงหลายล่างหลายมาที่นี่ในแต่ละวันตำนานยังกล่าวขานเอาไว้ว่าการละครั้งหนึ่งมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้สเสด็จมาจากเมืองลาน้ําพระองค์นั้นนามว่าเวสารีได้เดินทางมาพูดสัตว์โลกทั้งหลายย่ทีโพนสร้างสารนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนมีทางเทวดามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายมาฟังธรรมเมื่อพระองค์ได้แสดงธรรมมาถึงวันที่เจ็ดพระองค์ก็ทรงปวดทวานัก เพียงแต่คิดในใจเท่านั้นก็มีพญานาคอยู่ภายในถ้ำขึ้นมาเนรมิตรสร้างเวสากิติให้พระองค์แล้วพระองค์ก็ทรงทวาน,นักที่นั้นเพื่อให้เป็นสถานที่กราบไหวบูชาและระลึกถึงการมาถึงดินแดนแห่งนี้ของพระองค์ไว้ในภายภาคหน้าเมื่อสําเร็จกิจแล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จจากไปโดยคนทั้งหลายจึงเอื้นพระธาตุลูกนี้ว่าพระธาตุพุนต่อมาในสมัยล้านสร้าง เชียงทองสะเวราชส,สมวัติโดยสเสด็จพระเจ้าพุทธวงศ์สาได้มีศรัทธาพร้อมไฟฟ้าคาแผ่นดินก่อสร้างพระธาตุโพนองค์นี้ขึ้นเพื่อเป็นที่กอบไวบูชาพระธาตุโพนลูกนี้ได้มีลูกธาตุอมอยู่ด้านลุ่มเจ็ดหน่วยสร้างขึ้นเมื่อวันพุธเดือน12พศ235ถ้าหากท่านผู้สมท่านใดได้ผ่านมาทางเมืองไซียงทองไปน็นสวรรคเขตก็อย่าลืมมากาบไว้พระธาตุโพนเพื่อเป็นสิริมงคล ให้แก้ตัวเองและรอบบพัวและคอในสิ่งต่างต่าลำดับถัดมาทางทีมงานขอนำท่านผู้ชมมาชมความยิ่งใหญ่ของภาษาทเฮือนหินสถานที่ตั้งอยู่บ้านเฮือนหินเนมืองไซกบุทองแขวงสวรรค์เขตอยู่ห่างจากตัวเมืองสวรรค์เขตไปทางทิศใต้ประมาณ79กิโลเมตร และห่างจากตัวเมืองไซบูทองประมาณ10กิโลเมตรโดยตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าปราสาทหนินหินแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรซีโคตบองที่เคยฮวงเหองในอดีตโดยสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีคศ557โดยการนำพาของสองไอ้น้องก็คือคุณอังคาราและคุณอมมาชโดยจุดประสงค์การสร้างปราสาทหนินหินนี้ขึ้นก็เพื่อสร้างเพื่อเป็นที่เคารพบ,บูชาของศาสนาพราหมณ์ โดยแห่งงานส่วนใหญ่ในการก่อสร้างปราสาทหินแห่งนี้แม่นได้เกินออกมาจากส่วนเผ่าต่างๆจากอาณาจักรยูนุกเงินยางโดยเขาเจ้าได้พบครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ตามถ้ำต่างๆเพื่อส่วนแต่ส่วนพลโดยคุณอังคาราตผู้นำา้าสร้างปราสาทหินแห่งนี้ได้เจาะอุโมงค์ไว้อยู่ภายใต้พื้นเืินหินแห่งนี้หินที่นำมาใช้ในการก่อสร้างแม่นเอาสิวเจาะมาจากลายบ่อนส่วนบ่อนที่ใหญ่ที่สุดแม่นบ่อนที่อยู่เบื้องตาปินตก สร้างจากปราสาทหินประมาณ1กิโลเมตรเออินว่าวางเพื่อนอนว่าห้องห้อยบ่อนที่เจ้าเอาหินนั้นปัจจุบันยังมีลักษณะคล้ายคือหูเพื่อบางจุดยังมีหินเศษเหลือจากการเจ้าะออกมาและยังบรัณขดนออกไปสร้างเป็นจํานวนลวงลายปราสาทหินที่สร้างมาจนถึงปีคศ .700 ก็มุดสมัยรัชวงศ์ย้อนมีส่วนกลุ่มอื่นเข้ามานึดครองแทนจึงเหให้การสร้างปราสาทเห,หินนั้นได้ยุติลง ด้วยเหตุนี้ปราสาทเทืนหินจึงมีลักษณะสร้างอย่างบอทันแล้วมาจนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ปราสาทเทื่อนหินได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงของแขวงสวรรคเขตอีกแห่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมบอกควรผ่านเมื่อได้มาเยือนแขวงสวรรคเขตควรต้องมาก,าากราบไหว้สักการะบูชาปราสาทเทืนหินให้ได้จักครั้งหนึ่ง ลำดับถัดมาทางทีมงานขอ,อนำท่านผู้ชมไปสู่ดินแดนของเศร้าภูไทยบ้านตาเลียเมืองจำอนแขวงสวรรคเขตพามาชมปูสนียสถานสถานที่ประวัติศาสตร์ก็คือวัดต,ตาเลียโดยวัดเก่าตาเลีแยแห่งนี้ตั้งอยู่กลางชุมชนภูไทยบูฮานซึ่งชนเผ่าภูไทยที่มาตั้งทิ่นฐานอยู่ดินแดนแห่งนี้ก็คือชนเผ่าภูไทยที่อบขยมวจจะเมืองวังอ่างคําโดยสร้างตั้งบ้านนี้ขึ้นในปี1 7 7 9ดโดยเห็นว่า สถานที่นี้เป็นท่งเทียง้วกดินดำน้ำซุ่มจึงพากันตั้งบ้านเรือนในบริเวณนี้สำหรับวัดเก้าตาเลี่านี้สร้างขึ้นในปี1816มาถึงปี2 0 1 6จึงได้มีการจัดงานคบหอบ200ปีอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดตาเลีวเก้าแห่งนี้โดยทุกมหอดปี1918เป็นระยะที่วัดตาเลวฮุ่งเฮืองที่สุดโดยมีญาติท่านรักคำเจียงเป็นผู้นำพาสร้างญาติท่านลักคำเจียงได้นำพาประชาสนสร้างสิมขึ้นหนึ่งหลัง และมีกุฏิใหญ่1ห,หลังควมยาว40คูณสาวแมเป็นกุฏิใหญ่ที่สามารถบรรจุครูบาอาจารย์ได้เกือบเป็นร้อยองค์นอกนั้นยังมีหงเฮียนส่งอยู่ในวัดแห่งนี้และยาท่านละกคำเจียงได้ยังนำพาสร้างหอแจกและหอก้องกำแพงอ้อมวัดโดยวัดตาเลียว้งนี้ถือว่าเป็นวัดทาอิดของแคว้นสมรเขศที่มีกำแพงซึ่งวัดอื่นในระยะนั้นยังบอสามารถสาาร้างขึ้นได แต่ด้วยความที่ว่าญาท่านและคำเชียงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควอดแกะสลักต่างๆซึ่งว่าเพื่อนนี่ได้ไปเรียนมาจากประเทศแคาเดและก็หลายๆประเทศนะจึงนําพาปรศะชะนบ้านตะเหล่านี้สร้างสถาปัตยกรรมและวัดแห่งนี้ขึ้นได้อย่างสําเร็จจนเมื่อถึงปีพันเก้าร้อยห้าสิบญาท่านและคำเชียงได้ละสังขารและได้มีญาท่านสอนมาว่าไม่มีวงเปลี่ยนผู้นําพาสร้างวัดต่อซึ่งต่อเลยมา ในปี1 9 6 9วัดตะเลี่ยนี้ถึกทำลายจะภัยสงคารามอย่างนักโดยเฮือบินของฝ่ายอเมริกาได้มาทิ้มระเบิดใส่วัดตะเหลี่ยงนี้เหตให้ได้ครับพวมเสียหายอย่างหลวงลายบ้านเงินปะชาชนร้อยก่าหลังถึกระเบิดทำลายเหลือเพียง12หลังคาเงินเท่านั้นอันที่เป็นจุดเด่นที่สุดของวัดนี้ก็คือหุบปั้นที่ย่างใหญ่อยู่ตามเดินวัดนี้ซึ่งว่ามีลักษณะ,ะเฉพาะบ่คือกับศิลปะจากวัดอื่น อันที่สวยงามสะดุดตาก็คือหูบแต้มฝาผนังที่อยู่ภายในวัดซึ่งเป็นหูบแต้มที่มีลักษณะเฉพาะบบกคือกับหูบแต้มภายในวัดอื่นๆซึ่งเป็นที่สะดุดตาให้กับคนที่พบเห็นและหูบแต้มที่อยู่ทางด้านในวัดยังแต่งไปด้วยคติธรรมคำสอนต่างๆหูบแต้มที่อยู่ภายในวัดตาเหล่วแม่นหูบแต้มการดำรงชีวิตของประชาชนและมีหูบแต้มลาหูอมจันทร์และยังมีหูบแต้มเกี่ยวกับเรื่อง พระเวสสันดรทาง13กันซึ่งว่าเป็นศิลปะที่สวยงามจะข้อมูลของพ่อจานน้อยให้ฮู้ว่าฝาด้านในวัดตะเหลห่วงวนี้ยังมีด้านหนึ่งที่แต้มบ่แล้วสาเหตุที่แต้มหุบ่แล้วก็เพราะว่าสีที่ใส้แต้มหูบในเวลานั้นแม่นส่งมาจากฝรั่งและได้ไปเอาอยู่เมืองคมินต่อมาเมืองฝรั่งเศสและเมืองคมินเกิดภัยสงคารามเฮ็ดให้บ่สามารถไปเอาสีจากคมินมาแต้มหุต่อได้ เพราะฉะนั้นจึงเหดให้ด้านในวัดตะเหลียวมีฝาเบื้องหนึ่งที่เต็มบบสําสำเร็จภายในวัดตาเหลียวยังมีหอธรรมะหนึ่งหลังที่สร้างด้วยดินโดยปกติแล้วหอธรรมะาจะวัดอื่นจะสร้างด้วยไม้แต่ว่าหอธรรมะที่วัดเก่าตาเหลียวนี้สร้างด้วยดินนอกจากนี้ภายในวัดตะเหลวยังมีรูปปั้นพระพุทธภูปนั่งสร้างซึ่งเป็นที่แลกสรุดตา ให้กับคนที่มาพบเหตุด้วยเหตุผลที่ว่าการเดินทางของพระสงฆ์ในสมัยก่อนแม่นได้นั่งหลัร้างไปก็คือท่านรักคำเกียงเมื่อเวลาท่านจะเดินทางไปแกะสลักลวดลายให้กับวัดอื่นๆท่านก็จะเอาอุปกรณ์ใส่หลัง้างและเดินทางโดยสย้างไปด้วยเหตุนี้ีเองเพื่อนจึงได้สร้างพระพุทธะนั่ง้างโคงนี้ขึ้นสำหรับวัดตาเลั้งนี้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนักศึกษาปัญญาชนที่ ต้องการศึกษาประวัติศาสตร์ความนมาของวัดในอดีตและยังเป็นบ่อนศึกษาหุกปั้นและหุกแดมที่อยู่ภายในวัดให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไปสำหรับคลิปนี้คงจะจบไว้เพียงเทาง่านี้ถ้าทานผู้ชมท่านใดยังรู้ว่าคลิปหน้าทางทีมงานของเราจะแนะนําสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดให้ท่านผู้ชมได้เห็นนั้นขอให้กดติดตามไว้จะมีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้เบิงอีกแน่นอนเนาะขอขอบใจ